สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4508Di Special ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 45 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบค่ะ 2,197 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเรา พีช้างส้มคันงาม สายพันธุ์แกร่งจากแดนญี่ปุ่น รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L45DI Special ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 53 นะคะ รถจดทะเบียนกันยาปี 53 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าค่ะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้างรุ่น FD 184F นะคะสำหรับคันนี้นะ และด้านหลังค่ะ ติดตั้งเป็นผานไถนะคะ เป็นผานพวน 6 ใบนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สินค้าใหม่ของเรารถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมไถพร้อมดันนะคะสำหรับ 45DI คันนี้ ตัวยางนะคะคันนี้เป็นยางเดิมคู่ตัวสภาพสวยทั้ง 4 เส้นนะคะยางเดิมคู่ตัวทั้ง 4 เส้นค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรารถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4508Di Special จดทะเบียนปี 53 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผานไถ ราคาเพียง 328,000 บาทเท่านั้นนะคะ 328,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4508Di Special หรือ 45DI Sp คันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยๆนะคะคันนี้สวยมากๆค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ หนูใส่ชุดท่อปลายไทเทให้เรียบร้อยนะคะ หล่อล้านพร้อมลุยค่ะสำหรับคันนี้นะ ตัวเครื่องยนต์สวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะถอดค่ะ ตัวชุดคลัตช์นะคะนี่ค่ะยังเป็นรอยกาวเดิมนะคะ สภาพสวยมากๆ ชั่วโมงทำงานค่ะคันนี้อยู่ที่ 1,000 กับ1กับ 14 ชั่วโมงนะคะ รถสวยทำงานน้อย 1,000 กับ 14 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลักค่ะ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะคะพวงมาลัย power ขับขี่ง่ายค่ะ ตัวหลังคาสวยๆนะคะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆค่ะ รถเช็คเรียบร้อยพร้อมใช้นะคะสำหรับคันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วง 2 ชิ้นนะคะ ดูด้านท้ายกันนิดนึงค่ะ ช่วงท้ายงามๆเลยนะคะนี่ค่ะ PTO นะคะ ตัวนี้ไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ 45 แรง เรามีเข้าแล้วเป็นตัว 45DI นะคะ นี่ค่ะจดทะเบียนปี 53 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาแล้วก็ผานไถ ราคาเพียง 328,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ 328,000 บาทเท่านั้นถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ